เดี๋ยวเราจะมาลองเล่น ว่าสายฟรีกับสายเติมจะเล่นด้วยกันได้ไหมหรือเปล่าครับเดี๋ยวว่าจะยิง ว่าพี่จะยิงสายเติมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว จะมาเล่นให้น้องๆดูเปรียบเทียบให้ดูว่ามันจะเล่นยากหรือว่าไม่ยากนะครับ แต่จริงๆแล้ว ตามความเป็นจริงก็สู้สายเติมไม่ได้อยู่แล้วนะครับ พวกที่ว่า เขาเล่นกันแบบว่า โหดๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเติมครับซื้อ skin ปืน ซื้อ skin ปืนที่ว่า มันแรงๆอะไรกัน damage 2ลั่น1ลั่น2 damage 1บวก ลบระยะอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ครับ อาจจะ ถนัดปืน คนละแบบอย่างเงี้ยบางคนก็ AK FAMAS M4 แพทเนี่ย พี่จะบอกไว้ก่อน ว่า ลูกซองควงเนี่ย มาแรงนะ ลูกซองยาวสู้ไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ ปืนอะไรอ่ะ พี่เรียกปืนการ์ตูน พี่ เรียกปืนการ์ตูน FAMAS นี่แบบ พี่ชอบเล่น FAMAS มากเลยนะ แต่ เขาบอกว่า FAMAS nerf แต่จริงๆแล้ว พี่ลองเล่นดูแล้วมันก็ไม่ nerf อ่ะ มันเล่นได้อยู่นะครับแรงเหมือนเดิมอยู่นะ น่าไม่ nerf ก็เพราะว่าไม่ค่อยจะมีคนเล่นอะไรเงี้ย อาจจะกด มันไม่ได้กดค้างนะครับมันกดย้ำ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  FAMAS ไม่มีขีดจำกัดนะครับ ปืนมันจะมีขีดจำกัด กด เท่าที่กดได้แต่ FAMAS กดเท่าไหร่กด ไวก็ออกไวกดช้าก็ออกช้า เพราะฉะนั้น FAMAS จะแรงกว่าแต่ ขึ้นอยู่กับคนที่ว่าเขาเล่นเป็นหรือไม่เป็น จะมีเพื่อนๆเขาเล่นนะครับคนที่ว่าเขาเล่นนานๆอะไรเงี้ยเขาก็ เล่นเก่ง ฝีมืออะไรเงี้ย ก็ พี่จะเอารหัสนี้มา เล่นให้หนูๆน้องๆฟังนะครับ ก่อนไปโรงเรียน ขอตังแม่กินขนมอย่าไปเติมเกมนะครับมันไม่ดี ไม่แนะนำนะครับ เนี่ยมาดู พี่สายฟรีเล่นให้ดู ไม่ได้เติมเลยนะครับบาทเดียวก็ไม่ได้เติม เล่นได้อยู่นะ แต่อาจจะไม่ได้ที่หนึ่งแต่ว่าก็ มันได้ยากมันแต่ว่าก็โอเคอยู่ เราทำ <coughs> แต้มได้ ลงแรงก็ สบาย บางเกมสายเปย์ไอสายเติมอายเลยนะครับ มีตัวไม่ว่า โอ้ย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 โดนซะแล้ว ยังไม่ มองไม่เห็นนะเพื่อน ผมมองไม่เห็น โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้เพื่อนชุบหน่อยครับ ชุบผมหน่อยครับ เพื่อนล้มไปแล้วไม่เป็นไร เรายังอยู่2คน เหลือ34คน เพื่อนตึงนั่นเนี่ยครับเพื่อนเล่นเก่งอยู่นะ นี่ก็ปืน AK นี่ลั่น2นะครับลั่น2บวกระยะไม่มี damage นะครับ จริงๆอ่ะลั่น2ไม่ลั่น2กับเราก็มาบวกค่าสถานะเอาเองก็ได้แต่ตัวละครมันก็บวกอยู่แล้วไง ไอตัวยิงแรงไอตัวยิงเบาไอตัว ปล่อยโดนไอตัว มีค่าความเสียหาย ความเร็วเคลื่อนที่อะไรเงี้ยเราก็ไปบวกกับปืนก็ได้ บวกกับปืน แล้วก็ผสมประสานกันอะไรเงี้ยสายฟรีก็จะทำอย่างนั้นนะครับพี่ก็ทำอย่างนั้นแหละ แล้วตัวละคร อาจจะ ความไวเคลื่อนที่ไว ปืนความ ลดระยะ ลบเคลื่อนอะไรเคลื่อนที่ไม่เกี่ยวกันเลย นี่ เดี๋ยวขอซื้อไอ้ สโคปก่อนเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลยนะ ลงไปปุ๊บเนี่ยต้องเหยียบเหรียญอ่ะต้องซื้อสโคปก่อนเลย โอ้ยเดี๋ยวเจ๊ ใจเย็นๆนมใจเย็นนม พี่สายฟรีนะพี่สายฟรี เออน้องคิริมันได้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนวะ ผมขับรถไปนู่นหว่าเฮียแม่ง ไหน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 เดี๋ยวข้างในเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปดูข้างในก็ไม่มี นี่เกือบตายเฮียนี่สู้ได้หรือเปล่าวะ นี่ แล้วก็มีคำหยาบต้องขออภัยนะครับมันเป็นภาษาในเกมครับ ยังไงได้ยังไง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 ก็ยิงว่า นั่นน่ะ ไหนวิ่งไปดูหน่อยสิ อันน่าไอ้หนุ่มไปโดนหน่อยนะครับให้เพื่อน เดี๋ยวสามอยู่ให้เพื่อนชมนะครับ ที่ไปโดดสามใจสองสองสองรอบแล้วนะ ไอ้น้อง น้องไปโดดใหม่หน่อย ไปโดดใหม่กดไลค์ เราคิดแล้วคิดซะว่าไปกดไลค์ให้เพื่อนนะครับ เอาไปด้วยครับ โอ้โห แล้วเกิดใหม่ แล้วเสียงรถเสียงอะไรแม่งโอ้ พูดคำหยาบนะผมเจ็บผมเจ็บ <laughs> ผมเจ็บ ขออภัยด้วยนะถ้าใครไม่ชอบ แล้วเสียงรถอย่างดังแล้วก็เสียงเท้ากับเสียงอะไรมันมั่วตัวตัวนัวเนียกันไปหมดเลยไอ้ปืนที่เคยยิงแรงอ่ะ โอ้ ไอ้ ยิงไม่แรงเนี่ยเหมือน ลดครึ่งต่อครึ่งเลยเหมือนลดครึ่งหนึ่งเลย ไอ้ปืนที่คนเคยยิงแรงอ่ะ แล้วก็ มาแรงไอ้กับไอ้ปืนที่ว่า เขาไม่เล่นกันอ่ะ เดี๋ยวผมจะ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ มารีวิว ไอ้ปืนที่เขาโยนทิ้งกันเมื่อก่อนนะ คือเขาไม่เล่นกันแล้วมันเป็นกระสุนไอ้ กระสุนแดงด้วย SMG ด้วย กลับขึ้นมา ติดอันดับแรงติดอันดับ ท็อปเลยอ่ะทั้ง ยิงไกลได้ ยิงไกลก็ได้ เสียงอะไรวะ แล้วก็ เสียงตู้เย็นไอ้ ยิงไกลก็ได้แล้วก็ยิง ชาร์จก็ได้ เดี๋ยว อะไรวะเมื่อกี้จะยิงมันมันเป็นเจ็บ แต่จะยิงมัน คนติด ไม่ทัน อย่ายิงอะไรกูยิงเขาตาย ตาย ยิงเขาทั้งหลัง <laughs> ยิงมันเพื่อนยิงมันมันไป เออเออเป็นแม่สาวน้อย ฝากไว้ก่อนนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยว ค่อยเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าเดี๋ยวมารีวิวปืนที่ว่าไอ้กระสุนแดงๆไอ้ที่เขาทิ้งกันนะครับ ว่ามันแรงยังไงขนาดไหนโอเคโอเคบ๊ายบาย